ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรายการวิเคราะห์ SET และดูหุ้นท็อปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ลามี่นะคะ เป็นอาจารย์ที่สอนโปรแกรม Homily นะคะ แล้วลามี่กับ Homily ก็คือเราจะเน้นสอนวิธีตกปลาจะไม่ได้ให้ปลานะคะ แล้วสมาชิกสามารถที่จะได้วิธีแล้วสามารถได้ปลาแบบนี้ได้เลยนะคะ เลยถ้าสมมติท่านไหนนะคะที่มีปัญหาติดดอยเข้าออกไม่เป็นนะคะ เลือกหุ้นไม่เป็นนะคะ ก็จะสามารถที่จะฟังให้จบแล้วก็ศึกษา Homily มาช่วยตามเพิ่มนะคะ แล้วเล่นหุ้นไม่ได้ยากที่เราคิดสามารถใช้สี่ขั้นตอนนี้นะคะได้เลย แต่วันนี้เราจะมาเน้นจุดขายด้วยนะ โอเคนะคะสำหรับนะคะเนื้อหาวันนี้เราจะมาพูดถึง สาม ส่วน หนึ่ง วิเคราะห์ SET Index สอง ลงทุนหุ้นอย่างมีหลักการมีเหตุผล สาม เราจะมาดูหุ้นท็อปนะคะ โอเคสำหรับนะคะหุ้นท็อปของวันนี้นะคะ ตลาดลงแต่มีหุ้นที่แข็งแรง แต่หุ้นที่แข็งแรงจริงๆแล้วเป็น top gainer มันแข็งแรงจริงไหมมันแค่เป็น top gainer หรือเป็นหุ้นที่แข็งแรงเราไม่รู้ และภาวะตลาดแบบนี้เราควรวางแผนยังไง เดี๋ยวเรามาเล่าต่อนะคะ ดูหุ้นท็อปวันนี้ก็จะมีหุ้น ที คิว เอ็ม มีหุ้น เอ ยู ซี ที มีหุ้น เอส ที จี ที เอ ไอ ที เอส อี แล้วก็ เอ แอล ที ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเอ่ออธิบายนิดนึงก็คือสอนความรู้หุ้นนะคะ รายการของเรามีสอนความรู้เรื่องหุ้นทันนี้เข้านะคะ โปรแกรม Homily Chart ตอนเจ้ามือและเรื่อง Mindset ไปด้วยเลยถ้าสมมติว่าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถที่จะกด subscribe ได้เลยนะคะ subscribe นะคะ แล้วก็เปิดกระดิ่งไปด้วยนะ เราจะได้ไม่เราจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่สำคัญนะคะ โอเค ขอเตือนนิดนึงก็คือการลงทุนมีความเสี่ยง เราต้องรับผิดชอบทุนของเรา หุ้นที่เราพูดถึงในวิดีโอจะได้ไม่ได้มีการชี้ขายซื้อหุ้นนะคะ แค่เป็นตัวอย่างเรียนรู้วิธีการใช้งานของโปรแกรม แล้วก็ความรู้หุ้นเท่านั้นนะคะ เรามาเข้าใจตรงกันเนาะ ทีนี้นะคะ เรามาดูอีกนิดนึงนะคะ เตือนทุกวันก็คือว่าลาไม่แค่เตือนอีก สิบสาม วัน นอกจากนั้นลามิก็จะไม่เตือนละ <laughs> เพราะราคาใหม่มาแล้วไม่ต้องเตือนละ โอเค ราคาค่าสมัครสมาชิกก็คือจะมีปรับขึ้นในวันที่หนึ่งเดือนเก้านะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือคาวดาวเหลือ สิบสาม วันเท่านั้น ถ้าสมมติว่าท่านไหนนะคะที่สนใจ Homily ค่าสมาชิกของเรารวมทั้งค่าโปรแกรมแล้วก็ค่าครั้งอบรมตลอดชีพนะคะ ก็หกเดือนอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท ตลอดชีพคือ เก้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์ ในเดือนนี้ยังได้ราคาเดิมนะคะแต่ถ้าสมมติท่านไหนที่ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้ว หนึ่งเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์ยังไงสนใจสามารถตัดสินใจได้เลยนะ แนะนำคือก่อนในเดือนนี้จะได้ราคาพิเศษที่สำคัญคือสมัครก่อนใช้ก่อนนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องเลยนะคะ Index first, stock next, long term first, short term next, or play familiar ถ้าเราเข้าใจสามประโยคนี้จริงๆ สามารถคือเอาตัวรอดให้ได้จริงๆ เพราะอะไร เรามาดูกันนะคะ ประโยคแรกก็คือ index first ไง index first ใช่ไหมคะ index first เนี่ยวันนี้มีนักลงทุนมาเรียน Larmy ก็ถามบอกเขาเลย index first index first first ยังไง เรามาดูกันนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโปรแกรมของเรา เดี๋ยวเราไม่ปิดโปรแกรมเปิดใหม่ให้ดูเลย โอเค ดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะสามารถเข้าถึงกราฟหุ้นตรงนี้ได้เลยค่ะ กราฟหุ้นตรงนี้ พิมพ์ว่า เอส ที โอ ก็คือจะเป็นคำเริ่มต้นของ เอส ที โอ ก็คือ Stock Exchange of Thailand Index ชื่อหุ้นก็อยู่ตรงนี้เอง เราก็กด Enter ให้พี่ทุกคนดูข้างล่าง Windows หนึ่ง โอเค ตอนนี้เราไม่เอาริบบิ้นออกไปนะคะ ก่อนหน้านั้น คือเราไม่พูดถึงทุกทุกวัน ราคาหุ้นกำลังอยู่ในขอบเขตมันคือ sideway เห็นไหมคะ บอกแล้วช่วงนี้เล่นยาก เห็นไหมคะ เล่นยากนะคะ เล่นยาก เราควรวางแผนยังไง อาจารย์ทุกวันมาเตือน เลยลาไม่ไม่รู้ว่าสมาชิกทุกคนหรือนักลงทุนนะคะ ได้เข้าใจจริงๆหรือเปล่าเนาะ วันนี้ บอกว่าตลาดลงตกใจไหม ไม่ตกใจเพราะอะไรนะคะ เอออย่างเช่นเมื่อวานลามิก็บอกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรคะ เป็นริบบิ้นเขียวใช่ไหมคะ ริบบิ้นเขียวบอกแนวโน้มลง ทำท่าคือเป็นแบบ sideway down นะคะ ก็กลัวอยู่นะ ดูท่าทำไม่น่ารอดเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ลงมาเยอะนะคะ โอเค ให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะ เราต้องวางแผนอย่างไร ถ้าสมมติตลาดเป็นริบบิ้นเขียวแบบนี้นะคะ sorry เนาะ เดี๋ยวเราไม่ออกจากไลน์ก่อน โอเค ถ้าสมมติตลาดเป็นริบบิ้นเขียว อย่าลืมนะ ทุกวันอาจารย์ก็จะมาพูดถึง นี่คือสิ่งที่สำคัญเลยเราจะมาพูดถึงทุกวัน ก็จะเตือนสมาชิกวางแผนแบนลงทุนหุ้นมีสติ ตลาดลง ริบบิ้นเขียวลง บอกว่าไม่ให้เราซื้อ เราจะมีสองชุดนะ ชุด one ก็คือไม่ซื้อหุ้น สอง คืออะไรลงทุนน้อยๆ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เท่านั้นก็พอแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นแดง หมายความว่าแนวโน้มใหญ่ขึ้น นี่คือของตลาดเราซื้อได้ แต่ช่วงนี้นะคะ พี่ทุกคนลองดูนะคะ ช่วงนี้ตลาดเป็นไง ลองดูซิกำลังจะเลือกทิศทางดูท่าทางของตรงนี้หลุดมีโอกาสสูงไหม มี เพราะตัวนี้เป็นริบบิ้นเขียวไง เห็นไหม ยังเป็นริบบิ้นเขียวเนี่ย sideway เหมือนเป็น sideway down ของตรงนี้ เลยลามี่คือมองลงมากกว่านะคะ ที่พี่คนดู เลยก็คือช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนหก วันนี้คือวันที่สิบเก้า สองเดือนละ สองเดือนนี้เตือนตลอดเลยว่าเราควรเล่นหุ้น หนึ่งคือเล่นน้อยนะคะ หนึ่งคือไม่เล่น สองคือเล่นน้อย ถ้าเราเล่นน้อย เราก็ควรเล่นสไตล์คือเล่นสั้นไปด้วย เลยถ้าสมมติว่าพี่ทุกคนเข้าใจหลักการเรา เห็นด้วยหลักการเรา และทำตามด้วยเลยช่วงนี้พี่ทุกคนไม่ซื้อหุ้นสบายเลย ไม่ขาดทุน หรือเราไปซื้อหุ้น เราซื้อน้อย เราขาดทุนเยอะไหม ไม่ เลยนี่ก็คือที่บอกว่า index first มันสำคัญแค่ไหน สำคัญมากเลย ถ้าเราแค่เข้าใจตรงนี้นะ อย่างน้อยเราขาดทุนน้อยลง พูดทุกวันวันละหลายรอบ เขาไม่รู้ว่าสมาชิกฟังเข้าใจหรือเปล่าเนาะ อืม จริงๆแล้วต้องถามว่าลามี่อธิบายเข้าใจไหมอืม แต่พยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วนะ อืม เลยถ้าพิมพ์ไม่เข้าใจอีกก็มาทักมาถามแล้วกันเนาะ ถัดไปเราจะมาดูว่า long term first นะคะ เลยพี่ทุกคนลองดูนะ ตอนนี้เรายังมองท่าทางคือลงจะมากกว่านะ ในช่วงนี้พี่ทุกคนอย่าลืมนะ เราเล่นหุ้นต้องอะไรคะ เล่น ไม่เล่น just wait and see หรือก็คือซื้อน้อยๆนะคะ โอเค อืม ง่ายสุดเลย พักไว้ก่อนก็ได้ ตลาดมีโอกาสเสมอ ช่วงนี้ตลาดพักตัว พี่ๆทุกคนก็จะมีโอกาสมาศึกษามาเรียนรู้ ไม่ต้องรีบ โอกาสจะอยู่กับคุณที่เตรียมตัวเสมอ อย่างเช่นช่วงนี้ลง ช่วงนี้ขึ้น ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ พี่ทุกคนจะรู้ไหมโอกาสมาแล้ว ไม่รู้ เลยตอนนี้เรามีโปรแกรมเราต้องมาติดตามตลอด แล้วเราก็ควรเรียนความรู้มาเสริม ตอนที่ตลาดมาอย่างเช่นเป็นกรณีแบบนี้ สองเดือนนะ กำไรง่ายเลย แต่เราไม่เรียนรู้นะคะ เราตลาดละมาแล้วค่อยเรียนรู้ หนึ่งคือพี่รู้ไหมตลาดจะมาแล้ว พี่ไม่รู้ แล้วมาแล้วพี่กล้าซื้อไหมไม่กล้าซื้อ งั้นตอนที่พี่กล้าซื้ออาจจะราคาก็อยู่ตรงนี้แล้ว ลีลามี่จะเตือนสมาชิกตลอด ก็เตือนนักลงทุนตลอด โอกาสมีอยู่เสมอ แต่ว่าคุณพร้อมหรือยัง ทำไมคุณมีโอกาสทำกำไรมากกว่าคนอื่น ทำไมคุณสามารถทำกำไรได้ คุณเรียนความรู้คุณอะไรมาบ้างละ พี่มีเครื่องมือไหม เรามี mindset ไหม ถ้า mindset ที่ดีไหม ถ้าไม่มี ตอนนี้เลยนะคะ เป็นโอกาสที่ดีที่เรามาลงทุนหุ้น ลงทุนความรู้ ลงทุนสมอง เอาจริงเอาจังเลยนะ เลยลามี่ก็มาบอกสมาชิกเลย ถ้าเราสมัครแล้วต้องเอาจริงเอาจังนะ ไม่ใช่บอกว่าซื้อมั่วๆ จ่ายตังค์แล้วต้องตั้งใจเรียนนะคะ ก็เหมือนสมาชิก อุ๊ย เป็นสมาชิกแล้วนะ ตื่นมาตีห้า หกโมงเช้าเลย แล้วก็จะมาดูโปรแกรมมาฝึกมาหา แล้วมาฟังวิดีโอ สุดยอดมากนะคะ อย่าลืมนะ ต้องมีความรู้เครื่องมือวินัยที่ดีนะคะ ถัดไปนะคะ ก็คือเราลงทุนหุ้นต้องมีหลักการมีเหตุผล นะคะ ก็วันนี้ที่ช่วยนักลงทุนสามคนดูหุ้นเนาะก็คือที่ว่ามาวันคนนึงมาสมัครวันนี้ มีพี่สองคนมาดูโปรแกรมที่บริษัท ก็ช่วยดูหุ้น แต่หุ้นมันเป็นริบบิ้นเขียวหมดเลยอะ เลยเราซื้อเรามีหลักการไหม อืม บางคนก็คือเห็นคิดว่าราคา ลงแล้วก็อยากซื้อแล้วไม่ใช่ เราต้องมีระบบเทรด Index first stock next Long-term first short term next ทีนี้นะคะเราจะมาดูหุ้น Top Gainer นะคะ ที่เมื่อกี้ที่ลาไม่เปิดให้ดูก็คือมีกี่ตัวนะคะ ก็คือมีของตัวนี้ ที คิว เอ็ม เอ ยู ซี ที เอส ที จี ที เอ ไอ ที เอส อี เอ แอล ที นะคะ ก็คือจะมีหุ้นทั้งหมดคือ หก ตัวนะคะ หก ตัว ทีนี้นะคะเรามาดูกันเลย ทีนี้นะคะอยากดูหุ้นอะไร ตอนนี้เราก็จะสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะ ใส่ได้เลยตัวที่หนึ่งคือ ที คิว เอ็ม นะคะ ที คิว เอ็ม Enter พี่ๆทุกคนลองดูนะคะสำหรับหุ้น ที คิว เอ็ม ริบบิ้นเขียวหมายถึงว่าแนวโน้มใหญ่ลง ห้ามซื้อ ห้ามถือ ห้ามถัว ตัวนี้เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงให้เราตาย แต่ buy เยอะไหมซื้อเยอะไหมไม่ได้ ซื้อน้อย ซื้อน้อยๆนะ แล้วก็แนวโน้มใหญ่ขึ้น เราค่อยมาซื้อเพิ่ม พักตัวแล้วแท่งเขียวใกล้ๆเราซื้อ แท่งเขียวใกล้ๆซื้อ ใกล้ๆซื้อ แล้วราคาช่วงนี้ขึ้นกำไรละ ช่วงนี้พักตัวแล้ว แท่งเขียวก็ซื้อ ถ้าตรงนี้ห่างไปแล้วไม่ซื้อเพราะอะไร หุ้นมันขึ้นแรง มันห่างจากริบบิ้นมีโอกาสที่จะพักตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่งเขียว แล้วราคาก็จะขึ้นขึ้นขึ้น แต่ช่วงนี้นะคะ ล่าสุดคือแท่งนี้ เราอยากซื้อ เอ่อ เราอยากรู้ว่าซื้อได้หรือซื้อไม่ได้ เราต้องดูล่าสุดของตรงนี้เป็นสีอะไร มันเป็นริบบิ้นสีเขียว เลยช่วงนี้ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้ เลยต่อให้วันนี้มันเป็น top gainer แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรลงทุนหุ้นตัวนี้นะ ในภาวะปัจจุบันนี้ก็คือในตอนนี้นะคะ ยังไม่ควร เพราะอะไร เพราะตรงนี้เป็นริบบิ้นเขียว เห็นไหมคะ แต่นี้คือลงทุนมีเหตุผล ไม่ใช่ซื้อมั่วๆนะคะ ถ้าเราซื้อมั่วๆ งั้นผลของเราพี่ก็รู้ว่าก็มั่วๆ พอของเราอาจจะก็คือแดงแดงแดงนะคะ โอเคนะ ทุกอย่างมีเหตุผล ทำไมเรากำไร ทำไมคนอื่นกำไร ทำไมเราไม่กำไร ทำไมเราขาดทุน พี่ๆทุกคนลองถามตัวเองบ่อยๆนะ พี่ทุกคนจะได้มีสติมากขึ้น โอเคนะ ถัดไปก็คือเป็นหุ้น เอ ยู ซี ที เอ ยู ซี ที นะคะ ตัวนี้ โอเค หุ้นตัวนี้ เอ ยู ซี ที นะคะ เรามาดูกัน ตอนนี้นะคะ เป็นไงบ้าง ริบบิ้นอ้วนไหมคะ ริบบิ้นอ้วน เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้นที่นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงนะ แนวโน้มเอาใหม่นะ ริบบิ้นเขียว ห้ามซื้อ ห้ามถือ ห้ามถัว แบบนี้มันแค่เป็นอะไร แบบนี้มันแค่ rebound เฉยๆ แนวโน้มใหญ่ลง ระยะสั้นตัวนี้ขึ้น แบบนี้คือเรียกว่าอะไรคะ อือฮึตรงนี้คือเรียกว่า rebound rebound แล้วหลังจากนั้นตัวนี้ขึ้นนะคะ ตรงนี้คือเป็นอะไร เป็นริบบิ้นเขียวให้เราขาย ช่วงนี้ขึ้นนิดนึง มันก็ rebound แล้วก็ลงต่อ ตัวนี้ก็คือ rebound แรงจนที่กลายเป็นริบบิ้นแดงในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าล่าสุดเรามีหุ้นตัวนี้อยู่ ตามริบบิ้นตัวนี้นะคะ เป็นยังไง ริบบิ้นแดง แล้วราคาก็ใกล้ๆของตรงนี้ พี่มีอยู่ พี่สามารถถือต่อไปได้เลย และรายใหญ่ก็อยู่ มีอยู่ก็ถือต่อไปนะคะ แต่อย่าลืมนะ ช่วงนี้เราต้องลงทุนน้อย หรือเราไม่ควรลงทุนก็ได้ อยู่เฉยๆ ถือเงินสด เราก็จะศึกษาความรู้หุ้น Technical มาศึกษาโปรแกรม Homily แล้วมาศึกษานะคะ การลงทุนไม่ดีกว่าเลยเหรอนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องให้เงินของเราปลอดภัยนะ ทุกวันก็จะมาเตือน index first ถ้าเราดูจากโปรแกรมข้างบนของตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่หมุนอยู่อ่ะ เนี่ยหมุนตลอดเลยก็คือ index first stock next index จะบอกเราว่าเล่นหรือไม่เล่น ลงทุนมากน้อยแค่ไหน แล้วเราวิเคราะห์หุ้นก็คือ long term first short term next or play familiar นะ โอเค ถัดไปก็จะเป็นหุ้น เอส ที จี ที เอส ที จี ที พิมพ์เข้าไปดูได้เลย enter นะคะ แล้วสำหรับเรามาดูหุ้นตัวนี้นะคะ ก็คือตลาดมันขึ้น ตรงนี้มันลง ลงแล้วสำหรับตรงนี้ตลาดมัน rebound มาสองวัน แต่พี่ทุกคนลองดูนะ มันก็คือที่เป็น rebound นะคะ มันแค่เป็น rebound ถ้าสมมุติว่าหุ้นแบบนี้นะสำหรับหุ้นใหม่ ส่วนใหญ่ร้านนี้จะไม่ค่อยแนะนำ เพราะเราไม่รู้นิสัยเขา และที่สำคัญของตรงนี้นะคะ ราคาลงมาเยอะ ตอนนี้มัน rebound ริบบิ้นยังไม่เป็นสีแดงเลย ริบบิ้นยังไม่ออกมาด้วยซ้ำเนาะ ถัดไปคือเป็นหุ้น เอ ไอ เอ ไอ หุ้นตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงนะคะ ตลาดลง แต่วันนี้มันตัวเท่าไหร่นะ สามเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ หุ้นตัวนี้สมาชิกที่ก่อนหน้านั้นเราไม่เคยเล่าให้ฟัง สองสาม วันก่อน ก็คือน่าจะเคยแท่งนี้ สมาชิกได้ตัวนี้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลงมาแท่งนี้ลงมาเมื่อวัน วันนี้ก็ลงมา ตอนนี้น่าจะยังมี สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ พี่คนนี้สมัครยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าโชคดีแล้วก็ แต่ความโชคดีก็มีเหตุผลนะ เพราะพี่เขาก็ตั้งใจก็ศึกษาเรียนรู้อะใช่ไหมคะ มีโปรแกรมแล้วก็ศึกษาเลยเขาตอนนี้คือบอกว่าสมัครไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลย ได้ เอ อาร์ มาหมื่นสอง หมื่นสอง เลยเขาก็แชร์ในกลุ่มไปด้วย สมาชิกไปด้วย เลยดีใจกับสมาชิกด้วยนะ เลยไม่ใช่บอกว่าเราอยากได้กำไรแค่โลอย่างเดียว ก็บอกอาจารย์ให้หุ้นตัวหนึ่งก่อน ให้กำไรคือ เอ๊ะได้เท่าไหร่เราจะมาสมัคร เอ๊ะเราไม่จะบอกเลยนะ เราเป็นนักลงทุน เราอยากคิดผลตอบแทน เราต้อง action ไปก่อน ไม่ใช่ เราต้องคิดขั้นตอนก็คือ เราต้อง action เราถึงจะได้ พี่ทุกคนเข้าใจตรงนี้เนาะ คือขั้นตอนไม่สามารถผิด ไม่สามารถผิด ถูกต้องไหม อย่างเช่น เราอยากจะทำอะ เราอยากจะ เอ่อ ทำอะไรดี เอ่อ อย่างเช่นอะไร สมมติตอนนี้ เราอยากจบ อยากจะจบปริญญาดี หรือว่าอยากให้ลูกเรียนอะไรให้จบ เราก็ต้องส่งลูก หมายถึงว่าตาม ตามไปขั้นตอนปกตินะ ถ้าเราเป็นแบบผิดปกติอันนั้นอีกเรื่องนึง เราอยากให้ลูกของเรา ใช่ไหมคะ หรือให้ลูกหลานของเราก็ได้นะคะ อยากให้เข้ามหาลัย โอเค อยากจะเรียนจบ งั้นเราก็ต้องเรียนอะไรคะ ตามขั้นตอนสมัคร คือไป ไป ไปโรงเรียนก่อน สมัครเป็น เอ่อ นักเรียนของอันนั้น โรงเรียน แล้วก็จะเรียนปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีสี่ ค่อยมาจบ ค่อยมารับอะไรนะ เอ่อ certificate นะคะ ถูกต้องไหม มันต้องมีขั้นตอนนะคะ มันต้องมีขั้นตอน เลยไม่ใช่อยู่ดีๆคือได้ ก็อย่างเช่นเราลงทุนร้านอาหารแห่งหนึ่ง สมมติเราลงทุนไป เอ่อ สองล้านแล้วกัน แห่งหนึ่ง เราต้อง เราต้องทำอะไรบ้าง สองล้านนะ ลงทุนสองล้าน อืม ขั้นตอนแรกเราต้องหาอะไร เราต้องหาสถานที่ <coughs> เราหาสถานที่ เป็นไงบ้าง เราอาจจะเช่า โอเค เดือนละเท่าไหร่เป็นปีใช่ไหมคะ แล้วเราต้องหาพนักงาน เราต้องตกแต่ง เรายังต้องตกแต่ง เราต้องเตรียมอะไรอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นโต๊ะ อย่างเช่นห้องครัวต้องการอะไร อุ้ย ทั้งต้องตกแต่ง ต้องเตรียมของ แล้วก็เตรียมคนก็คือพนักงานไปด้วย แล้วต่อไปได้ทำกำไรหรือยัง ลงทุนอันนั้นไปสมมติทั้งหมดสองล้าน เราได้อันนี้หรือยัง เราได้ผลตอบแทนทันทีไหม ไม่ เราตำแหน่งที่เราก็ต้องเลือกดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนมาทานข้าว เราจะถ้าเราจะได้ผลตอบแทนกลับมาไหม ไม่ได้ อย่างเช่นช่วงนี้เราเปิดร้านที่อะไรอยู่ในห้าง ช่วงนี้โควิดนักที่นักท่องเที่ยวก็ไม่มา แล้วพี่ทุกคนลูกค้าก็มีน้อย เราก็อยากกำไรเยอะๆได้หรอ ไม่ได้ โอเคนะ เลยตอนนี้หนึ่งสองสามเห็นไหมคะเลยตอนนี้ก็ต้องมีลูกค้ามาเยอะมาทานข้าว เราถึงจะมีโอกาสได้ผลตอบแทน เลยเราลงทุนพี่ทุกคนลองดูมีขั้นตอนนะ เลยเห็นบางคนมาถามลามี่ให้ลามี่ป้ายหุ้นเลยกำไรแล้วค่อยมาซื้อโปรแกรมไม่ชอบเลยนะคะ พี่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนี่คือเป็นการลงทุนของพี่ นะคะพี่ ทุกคนอ่ะช่วงนี้โมโหเลยนะ อืมไม่ใช่บอกว่าโมโหรู้สึกเหนื่อยอ่ะ จริงๆแล้วพูดแบบเขาน่าสงสารมากกว่า ขาดทุนมาเป็นสิบล้านบางคนคือสองล้าน บางคนสองล้านบางคนคือเก้าแสน ขาดทุนเยอะขนาดนี้ คนคิดไม่ยอมเปลี่ยนอยากให้คนอื่นป้ายหุ้นทำกำไรแล้วเป็นห้าหมื่นเป็นแสนนึงหรือเป็นเท่าไหร่ค่อยมาซื้อ แล้วที่เราขาดทุนอันนี้ นะคะสามารถลงทุนเครื่องมือได้เท่าไหร่ละ นะคะเลยเขาไม่ยอมเปลี่ยนความคิดนะลามี่ช่วยไม่ได้ใครก็ช่วยไม่ได้มีแต่พี่เขาอ่ะเขาช่วยตัวเองได้ก็คือเขาเปลี่ยนความคิดละมาเอาจริงเอาจังละเรียนตั้งแต่เรียนความรู้มาหาเครื่องแล้วก็หาเครื่องมือแล้วก็ตั้งใจศึกษานะ โอเคนะอยากได้อะไรเราต้องอยากได้กำไรมากกว่าคนอื่นเราต้องพยายามกว่าคนอื่น อย่างน้อยเราต้องมีความรู้อย่างน้อยคนอื่นมีเครื่องมือเราก็ต้องมีไม่งั้นเราจะไปสู้กับใครได้ยังไง ช่วงนี้นะคุยกับบางคนเหนื่อยเลยอะ เลย Homily ไม่สามารถช่วยทุกคนได้เพราะว่าเราไม่ใช่คือเป็นโปรแกรมฟรี เพราะว่าเราซื้อข้อมูลมาแพงเราจ้างเจ้านายจ้างเรามาสอนต้องจ่ายเงินเดือนให้อาจารย์ต้องเราเรามีผู้ช่วยหลายคนเราก็ต้องอะไรคะเราก็ต้องจ่ายเงินให้ให้ผู้ช่วย ถูกต้องไหมเราเปิดสอนทุกๆวัน ไม่งั้นอาจจะไม่เหนื่อยเลยเหรอถูกต้องไหม เออแล้วเราต้องพัฒนาซอฟต์แวร์เลย Homily ไม่อะไรไม่เลียวไม่ไม่ใช่คือที่บอกว่าคือฟรีนะคะมีค่าใช้จ่ายเรายังต้องพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ เลยแต่เราช่วยใครได้ช่วยคนที่เขาเชื่อเราเชื่อหลักการ Homily งั้นนะคะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Homily ได้แต่ถ้าเราไม่เห็นด้วยนะบอกเลยไม่ต้องสมัครลามิกลัวสอนไม่เป็น ถ้าเราทุกคนนะคะต้องเห็นด้วยก็คือเล่นหุ้นต้องด้วยความรู้เครื่องมือ mindset ที่ดีไม่ใช่บอกว่ามีโปรแกรมละอย่างเช่นตอนนี้มีโปรแกรมละที่ซื้อได้ไหมบอกว่าซื้อได้โอเคซื้อได้อะไรตอนนี้เป็นริบบิ้นเขียวซื้อได้หรือยังซื้อไม่ได้ต่อให้วันนี้มันเป็น top top gainer วันนี้ก็ซื้อไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ถ้าพี่สมมติบอกว่าเรามีโปรแกรมแล้วก็ดื้อเราอย่าซื้อขาดทุนแล้วไม่ต้องมาบอกลามี ไม่ต้องมาบ่นโอเคนะ เลยก็คือเราต้องมีระบบเราต้องทำตามระบบเนี่ย rebound แล้วไม่ไปซื้อริบบิ้นเขียวไม่ไปยุ่งไม่ไปยุ่งเราจะขาดทุนได้ยังไง ปัญหาก็คือพี่ไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้เป็นริบบิ้นเขียว ถ้าพี่รู้แล้วพี่ก็ไม่ซื้อถูกไหมถ้าพี่ซื้อถ้าพี่รู้แล้วยังไปซื้อ เงินน่ะลามี่ช่วยพี่ไม่ได้เลยนะ ถัดไปก็จะเป็นหุ้น เอ แอล ที นะคะ เอ แอล ที เอ แอล ที บอกเลยพี่ทุกคนลองมาวิเคราะห์ดูว่าซื้อได้ไหมล่าสุด ซื้อได้ไหมคะ ริบบิ้นเป็นสีอะไรคะสีเขียวไงซื้อได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมคะริบบิ้นเขียวก็คือลงห้ามซื้อห้ามถือห้ามถัวเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแล้วค่อยไปแล้วค่อยซื้อซื้อไม้หนึ่งนะไม่เกินหนึ่งในสามราคาพักตัวแล้วค่อยมาซื้อเพิ่มราคาพักตัวแล้วค่อยมาซื้อเพิ่มบอกเลย Homily ไม่ real time แต่ช่วยเราได้ไหมได้ เลยไม่ใช่บอกว่าโปรแกรมไม่ real time ก็ช่วยเราไม่ได้ และโปรแกรม บางอื่นนะก็ก็ real time ทำไมเราเราไม่ทำกำไร หรือไม่ใช่บอกว่า real time จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เรากำไรหรือเปล่าไม่ใช่ สิ่งที่สำคัญก็คือพี่มีความรู้หุ้นไหมพี่เข้าใจอะไรคือแนวต้านอะไรคือแนวรับไหมอะไรคือแนวโน้มขาขึ้นอะไรคือแนวโน้มใหญ่อะไรคือแนวโน้มรองอะไรคือ pullback อะไรคือ rebound เข้าใจไหม แล้วทฤษฎีดาวคืออะไรทฤษฎีแนวโน้ม price pattern เอ็ม เอ คืออะไร หรือพี่ทุกคนก็ไม่เคยเรียนสิ่งที่รามี่พูดถึงก็ไม่เรียน เป็น basic มากเลยที่เมื่อกี้รามี่พูดถึง แล้วถ้าสมมติท่านไหนก็ยังไม่เคยเรียนงั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเรายังไม่กำไรทำไมเราติดดอยก็เพราะว่าเราไม่มีความรู้ ถูกต้องไหม เลยเราต้องมีความรู้ มีความรู้ยังไม่พอมีเครื่องมือทำให้เราง่ายขึ้นมั่นใจมากขึ้นแล้วที่สำคัญยังต้องมี mindset ที่ดี mindset ที่ดีวินัยที่ดีริบบิ้นเขียวไม่ซื้อไม่ขาดทุนแต่ถ้าพี่ไปดื้อไม่มีวินัยที่ดีก็ไม่ได้ โอเคนะต่อให้โปรแกรมแพงแค่ไหนดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำตามระบบนะคะ โอเคเลยอันนั้นก็จะเป็นเนื้อหาที่ลามี่ฝากให้นักลงทุนทุกท่านนะคะในช่วงนี้นะคะเน้นให้สมาชิกเน้นให้นักลงทุนทุกท่านก็คือ Index first ช่วงนี้นะคะไม่ต้องรีบร้อนไปซื้อหุ้น ถ้าซื้อหุ้นต้องซื้อน้อยๆแล้วหาหุ้นที่แข็งแกร่งแต่พี่บอกว่าหายังไงนี่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือพี่จะหายังไง สมาชิกมีเครื่องมือก็ไปทำการบ้านสมมติกดที่นาฬิกาทรายแล้วเราก็จะมาเลือกสูตรสมมติตรงนี้นะ กดฟิลเตอร์ พี่ทุกคนลองดูนะอาจจะไม่มีหุ้นก็เป็นไปได้ตอนนี้สแกนมีเงินทุนเริ่มเข้าวันแรกแล้วก็มีรายใหญ่มากกว่า ยี่สิบห้าเปอ ปอร์เซ็นต์ ถ้าตลาดดีนะมีหุ้นเพียบเลย อย่างเช่นในต้นเดือนสี่ถึงต้นเดือนหกถูกต้องไหมแต่สำหรับวันนี้พี่ทุกคนลองดูนะ สำหรับช่วงนี้สแกนหุ้นสมาชิกจะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่ค่อยมีคนละช่วงนี้ เนี่ยตอนนี้สแกนเสร็จละเออยังไม่เสร็จให้เขาเสร็จก่อน โอเคยังไม่เสร็จใกล้จะละโอเคตรงนี้ก็จะเป็นหุ้น ที เอ็ม ที แล้วก็ เอช พี ที สองตัวเท่านั้นที่มีเงินทุนเริ่มเข้าวันแรกแล้วก็จะมีรายละเอียดไปด้วยเห็นไหมคะ หุ้นตัวนี้คือตัวแรก ที เอ็ม ที เนี่ยมีเงินทุนเข้าวันแรกแต่ว่าหุ้นแบบนี้นะคะมีสภาพคล่องไหม เราก็จะมาดูไม่ได้สวยมากนะคะแต่หุ้นแบบนี้มันขึ้นมันไซด์เวย์ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นแท่งอะไรคะเป็นแท่งแดงแต่จริงๆแล้วหุ้นตัวนี้คือวันนี้คือปวดนะ งงไหมอธิบายเพิ่ม ถ้าเป็นแท่งแดงสีก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นราคาเปิดปิดยังไงสำหรับวันนี้เปิดสูงตรงนี้คือปิดต่ำกว่าราคาเปิดแท่งนี้ก็คือลง ระหว่างวันนะแต่ถ้าเทียบกับเมื่อวันแล้วราคาปิดเมื่อวันอยู่ตรงนี้วันนี้ราคาปิดอยู่ตรงนี้มันคือยังปิดสูงกว่า ราคาปิดเมื่อวานและสำหรับแท่งนี้คือราคาบวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเลยเราต้องเข้าใจของตรงนี้เนาะ โอเคตัวถัดไปนะคะก็จะมีหุ้น เอช พี ที นะคะเลยพี่ทุกคนลองดูนะช่วงนี้ที่สแกนหุ้นมันก็มีน้อยอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะเน้นให้พี่ทุกคนศึกษา Homily เยอะๆศึกษาความรู้หุ้นเยอะๆเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วเราก็จะสามารถที่จะสแกนหุ้นแล้วเราก็จะสามารถไล่ไปดูหุ้นทีละตัวไล่มาดูเยอะๆนะคะเราจะได้มั่นใจสมมติหุ้นตัวนี้อ่ะไล่ไปดูไล่ไปดูเนี่ย เอ๊ะตรงไหนคือสัญญาณซื้ออ่ะไล่ไปดูเลยเหมือนเล่นเกมอ่ะสมมติว่านะสมมติหุ้นตัวนี้อ่ะ สมมติตรงนี้เราบอกว่าซื้อได้ไหมเราก็เหมือนเล่นเกมกดอันนี้เครื่องหมายอันนี้ next one เนี่ยซื้ออ่ะซื้อแล้ววันถัดไปต้องทำยังไงริบบิ้นเต็งถือถือเนี่ยวันถัดไปเนี่ยตรงนี้ เอาทีละวันถือถือถือ แล้วเมื่อไหร่ให้เราขายเนี่ยเหมือนเล่นเกมเล่นเกมไปเลยนะคะเราก็จะได้อะไรคะเมื่อกี้จากจุดนี้ถ้าเราถือถือถือช่วงนี้ก็ทำกำไรได้ ในช่วงนี้เราก็จะสามารถมาฝึกดูหุ้นเยอะๆหรือเหมือนเล่นเกมลองเทสนะคะที่เราตัดสินใจถูกหรือไม่ถูกเราจะได้ประสบการณ์มากขึ้นโอเคนะคะเลยอันนั้นก็จะเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้แล้วพี่ๆทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงเราต้องเอาเราต้อง รับผิดชอบทุนของเราอยากได้กำไรต้องศึกษาเยอะๆนะคะแล้วสำหรับของตรงนี้ก็จะมีความรู้หุ้นสำหรับสมาชิกฝากให้นะคะ โอเค แล้วถ้าสมมติเอ่อพี่คนไหนถ้าสมมติสนใจนะคะ สนใจอยากจะเรียน Homily สนใจทดลองโปรแกรมฟรี เจ็ด วัน หรือสนใจคือสมัครสมาชิก หรือสนใจเข้ากลุ่ม Open Chat นะคะ สามารถที่จะกด สแกน คิว อาร์ Code เข้ามา หรือ ไอ ดี ไลน์ คือ เอช แอล หนึ่งเก้าเก้าแปดศูนย์แปดศูนย์แปด นะคะ เอช แอล หนึ่งเก้าเก้าแปดศูนย์แปดศูนย์แปด หรือเบอร์โทรคือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้คือ ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะคะ โอเค อันนั้นก็จะเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้ งั้นนะคะ วันนี้รายการของวันนี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้ตลาดจะไปไหน เราควรวางแผนยังไง หุ้นแบบไหนน่าสนใจบ้าง เรามาดูกันพรุ่งนี้นะคะ เรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ